ถ้ามีการพิจารณา มีการนำเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็นำมาสู่ข้อยุติแบบนี้แปลว่าจะทำให้คนเป็นนายกรัฐมนตรี หรือผู้นำเนี่ยไม่ไม่กล้าที่จะคิดนโยบายอะไรต่างๆเนี่ย เฉพาะในประเด็นนี้ผมขอยืนยันว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
นะครับ คือพูดง่ายๆขอลำดับว่าการจำนำข้าวโดยมีการไปซื้อข้าวในราคาสูงกว่าตลาดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ควรจะเรียกว่าจำนำตั้งแต่ต้นเนี่ย เกิดขึ้นในสมัยของท่านนายกสมัครและนายกสมชาย
อืม
เพียงแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยไม่ได้ซื้อทั้งหมดมีโควต้านะครับ แล้วก็พอมีการเปลี่ยนรัฐบาลและผมไปเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็มีการสรุปมาในเบื้องต้นแล้วว่าทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ เพราะมันเท่ากับเป็นการรับซื้อข้าวในราคาสูงกว่าตลาด สต็อกของรัฐบาลเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ และการระบายข้าวเนี่ยก็จะเกิดความเสียหาย และที่สำคัญก็คือว่าจะมีการเปิดช่องให้เกิดการทุจริตได้ง่ายนะครับ นั่นคือที่มาของการยกเลิกนโยบายนี้มาเป็นนโยบายการประกันรายได้นะครับ ซึ่งก็ขออธิบายอีกนะฮะว่า
ค่ะ
ปัญหาของการพิพากษาหรือการที่มีการพูดว่านโยบายนี้มันไม่เหมาะสมหรือมันผิดเนี่ยไม่ใช่เพราะมันขาดทุน
อืม
นะครับ เพราะการขาดทุนเนี่ยเอ่อมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว เนื่องจากรัฐบาลต้องการเอาเงินไปช่วยเกษตรกร
อา
เพียงแต่ว่าผมเทียบเคียงให้เห็นว่าในกรณีของประกันรายได้เนี่ยสมมุติว่าช่วยเกษตรกรหนึ่งร้อยบาทเนี่ยอาจจะใช้เงินเกินหนึ่งร้อยบาทมาเพียงนิดหน่อยเท่านั้นคือค่าบริหารจัดการ
อืม
แต่กรณีของจำนำข้าวเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเงินที่ศูนย์ไปกับเรื่องอื่นๆการขาดทุนหรือการทุจริตเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับเงินที่ช่วยเกษตรกรด้วยซ้ำนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่างนะครับ พอหลังจากมีการเปลี่ยนรัฐบาลอีกครั้งเนี่ยก็มีการนำเอานโยบายจำนำข้าวแต่คราวนี้หนักกว่าเดิมคือบอกว่าซื้อทั้งหมด
อืม
นะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยมีการเตือนก่อนหน้านี้แล้วโดยปปชนะครับ ปปชเนี่ยได้ทำเรื่องถึงคณะรัฐมนตรีว่าไม่สมควรทำนโยบายแบบนี้ตั้งแต่สมัยที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
นะครับ ซึ่งความจริงตอนที่เขาทำมาเนี่ยผมก็เลิกไปแล้วนะครับ เพราะว่าใช้ระบบประกันรายได้เข้ามาแทนนั้นปปชก็เตือน ทีนี้ต่อมาเนี่ย การเตือนเนี่ยเกิดขึ้นจากหลายหน่วยงานมาก รวมไปจนถึงการอภิปรายในสภาไม่ว่าจะเป็นกระทู้ถามไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับและในการตัดสินของศาลอาญาก็ดีนะครับและศาลปกครองก็ดีเนี่ย ได้ลำดับชัดเจนว่า ทำไมศาลจึงมองว่านายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเนี่ย ไม่ได้ทำพูดง่ายๆคือไม่ได้ทำหน้าที่อย่างที่ควรจะทำ เมื่อรับทราบถึงข้อมูลต่างๆแล้วต้องแก้ไขไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับส่วนรายละเอียดว่า
อืม
ทำไมเป็นสามหมื่นล้านหมื่นล้าน นะครับทำไมต้องแยกโครงการอะไรต่างๆนั้นอันนี้ผมคงยังไม่ไปแตะครับ